รู้ไหมครับว่าธุรกิจร้านเติมเกมอ่ะเขาอยู่ได้ยังไง และทำไมเจ้าของเกมอ่ะถึงปล่อยให้ร้านเติมเกมมีเต็มไปหมดเลยเขาโอเคได้ยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ คือจริง ๆ แล้วอ่ะธุรกิจรับเติมเกมอะครับมันเอื้อเจ้าของเกม เพราะว่าเจ้าของเกมอะครับปกติถ้าเกิดว่าคนเติมผ่าน iOS Android พวกเนี้ยโดนค่า fee นะครับ และค่า fee ที่โดนให้ store เนี่ย30%นะไอ้30%เนี้ยลองนึกดูว่าคนเติมมา100โดนหักไปแล้ว 30 ได้เงินแค่ 70 เอง แต่ถ้าเกิดเป็นร้านเติมเกมอ่ะร้านเติมเกมจะเดินมาหาเจ้าของเกมแล้วบอกว่าพี่ครับผมขอซื้อเกมเบลใหญ่เลย ผมขอ 10 ล้าน แต่พี่ลดให้ผม 20%ได้ปะเจ้าของเกม happy ดิ ปกติถ้าเกิดมีคนเติมผมโดน 30 ไอ้นี่มาขอซื้อ 10 ล้าน ได้เงินสดเข้ามือเลย แล้วหักแค่ 20 เองอะแล้วร้านเติมเกมอะเขาก็ไปขายต่อแบบลด 10%ลด 15%เขาก็ยังได้กำไรอยู่ดี ถ้าเขาทำร้านใหญ่พอเบ้าใหญ่ๆอะกำไรเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะธุรกิจแบบนี้มันเอื้อกัน แต่คุณต้องเข้าใจว่ากติกาของแต่ละธุรกิจอะคืออะไร มันมีช่องโหว่ในธุรกิจเสมอแหละ ถ้าเกิดว่าคุณมองเห็น คุณจะรู้ว่ามันมีช่องอยู่ ใครที่คนรวยๆครับเขาเติมผ่านร้านเติมเกมไปหมดแหละ มันไม่ได้ผิดกฎหมาย มันไม่ได้ผิดกฎหมู่ด้วย มันเป็นเรื่องปกติที่ธุรกิจมันเอื้อกัน แต่ว่าร้านดีก็มี ร้านไม่ดีก็มี ถ้าเกิดว่าเห็นว่าอยากสปอนเซอร์คลิปนี้ ร้านเติมเกมบอกได้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าพูดให้แบบเต็มๆเลย ลองคิดดูนะครับ
Somkobkid.
ชวนคิดไปด้วยกัน